ที่เห็นจะเป็นน้ำที่ออกจากใต้ดินประมาณสัก 90% ส่วนอีก 10% เนี่ยตรงนี้จะเป็นน้ำที่ ฝนที่ตกลงมานะครับ เหมือนการขายดินหรือว่าบ่อ แลกดินนะครับ ตัวนั้นเราจะเสียดินแต่เราจะได้บ่อ แต่ตรงนี้เราจะได้ทั้งบ่อน้ำแล้วก็ได้ดินด้วยนะครับ ถมยกระดับพื้นที่นะครับ ของความเปลี่ยนแปลงตอนนี้นะครับ 1 เดือนก็จะมีกระต๊อบเนี่ยนะฮะเจ้าของที่มา ปลูกสร้างไว้นะครับ ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทีมงานปรีชาเจริญทรัพย์นะครับ เช่นเคยนะครับ วันนี้จะพาพี่ๆมารับชมงานขุดโคกหนองนาโมเดลพื้นที่4ไร่3งานนะครับ โคกหนองนาโมเดลตรงนี้อยู่ที่ตำบลน้ำอ้อม อำเภอค้อวังจังหวัดยโสธรนะครับ ก็ตอนนี้เราขุดเป็นอันเสร็จเรียบร้อยโดยประมาณสัก1เดือนแล้วนะครับ ก็มีฝนตกลงมาประมาณ 7 วันได้นะครับ 5-7 วันได้นะ ช่วงฤดูฝนช่วงมรสุมเข้ามานะครับ ก็ถือว่าตกหนักเลยสมควรนะครับ แต่ตรงนี้นะครับจะเป็นชั้นดินเหนียวนะครับ ก็เลย ยังคงในส่วนของสภาพดินเดิมอยู่นะครับ ก็ถือว่ารูปทรงของบ่อน้ำยังทรงเดิมนะครับ ข้อดีของดินเหนียวยังว่ามันจะไม่พังทลายนะครับ ก็ยังคงรูปเหมือนเดิมนะครับ โคกหนองนาตรงนี้นะครับ เจ้าของที่โฟกัสในเรื่องของการทำโคกและก็หนองน้ำเอาไว้เก็บน้ำไว้ใช้แล้วก็เลี้ยงปลาด้วยนะครับ ในส่วนของพื้นที่ 3 งานนะครับ ก็จะเป็นพื้นที่นาข้าวนะครับ ในส่วนของ4ไร่เนี่ยจะเป็นพื้นที่โคกกับหนองนะครับ ก็ถือว่าเป็นบ่อน้ำโมเดลที่ใหญ่นะ ตรงนี้โดยประมาณสัก2งานได้ ความลึกก็5เมตรนะครับ แล้วก็เจาะสะดือน้ำตรงนี้ด้วยนะครับ หรือเขาเรียกว่าธนาคารน้ำใต้ดินนั่นเองนะครับ นี่นะครับ น้ำที่เห็นจะเป็นน้ำที่ออกจากใต้ดินประมาณสัก 90% ส่วนอีก 10% เนี่ย ตรงนี้จะเป็นน้ำที่ ฝนที่ตกลงมานะครับ ประมาณ 5 กว่าวันนะครับ ที่ตกหนักๆนะครับ ช่วง มรสุมนะครับเข้ามานะครับ ในส่วนของความเปลี่ยนแปลงตอนนี้นะครับ 1 เดือนก็จะมีกระต๊อบเนี่ยนะฮะเจ้าของที่มา ปลูกสร้างไว้นะครับ นี่นะครับ เป็นที่พักผ่อนนะครับ เวลาเรามาทำสวนนะครับ นี่นะครับ เราขุดบนดินทั้งหมดนะครับ ขึ้นมาเสริมระดับในพื้นที่นะครับ ไม่ได้เอาดินออกไปไหนนะครับ ขุดถมในพื้นที่ตัวเองนะครับ การขุดถมในพื้นที่ตัวเองนะครับ ก็เราจะได้ทั้งที่บ่อน้ำนะครับ แล้วก็ได้ที่โคกนะครับ มีหลายท่านถามมาว่า ขุดบ่อดิน ขุดบ่อแลกดินนะครับ เหมือนเรา ได้บ่อแต่เขาจะเอาดินไปขายนะครับ ก็คือกำไรของ เครื่องจักรก็คือเราได้ดินไปขาย ตรงนั้นจะเป็น เหมือนการขายดินหรือว่าบ่อ แลกดินนะครับ ตัวนั้นเราจะเสียดินแต่เราจะได้บ่อ แต่ตรงนี้เราจะได้ทั้งบ่อน้ำแล้วก็ได้ดินด้วยนะครับ ถมยกระดับพื้นที่นะครับ ก็มันจะแตกต่างกันนะครับ ก็มีหลายท่านโทรมา ถามนะครับ ว่าทำไมขุดถูกจังทำไม เขาขุดบ่อได้บ่อนะครับ อย่างว่าแหละครับ เราจะได้อย่างเสียอย่างนะ การที่เราได้บ่ออย่างน้อยเราก็ต้องเสียดิน แต่ตรงนี้นะครับก็คือเราจะได้ทั้งดินได้ทั้งบ่อ ก็คือเราเหมาจบเลยนะครับ นี่นะครับ ในส่วนของพื้นที่ข้างหน้านะครับ พื้นที่ข้างหลังนะครับ ถัดออกมานะครับ นี่ตรงนี้จะเป็นพื้นที่นาข้าวนะครับ ประมาณ3งานนะครับ เจ้าของที่มีที่4ไร่3งานจะแบ่งพื้นที่นา3งาน แล้วก็ที่เหลือจะเป็น โคกกับหนองนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นคลองไส้ไก่นะครับ คลองไส้ไก่กระจายความชุ่มชื้น แล้วก็จะมีหลุมขนมครก นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นถนนนะครับ ยกระดับขึ้นมาโดยประมาณ50เซนนะครับ พื้นที่ตรงนี้น้ำไม่ท่วมอยู่แล้วนะครับ พื้นที่น้ำไม่ท่วมเราก็ไม่จำเป็นต้องถมสูงมากนะครับ เรายกระดับขึ้นมาพอที่จะ ยกระดับเอาไว้ปลูกต้นไม้นะครับ เพื่อจะให้ต้นไม้เนี่ยสามารถที่จะดูดซึม ความชื้นจาก ใต้ดินได้นะนี่นะครับ ก็จะเป็น คันล้อมรอบที่เลยนะครับ ยกระดับประมาณ50เซนนะครับ เดี๋ยวพามาชมในส่วนของพื้นที่ข้างหลังนะครับ นี่นะครับ ในส่วนของพื้นที่ข้างหลังนะครับ ก็จะเป็นบ่อน้ำโมเดลรูปทรง infinity นะครับ ทรงโมเดลนะครับ หรือเขาเรียกว่าทรงผ้าอนามัยโซฟี่นะ ที่เขาชอบเรียกกันนะครับ ถ้าจะเป็นเลข8ก็จะเป็นกลม2กลมนะครับ แต่ตัวนี้ก็จะเป็น รูปทรง infinity หรือว่ารูปทรง freeform นะครับ ทั่วไปคล้ายๆเลข8นะครับ นี่นะครับ เราขุดความลึกตอนนี้อยู่ที่4เมตรนะ แล้วก็เจาะ ในส่วนของสะดือต่างหากนะครับ พื้นที่ตรงนี้น้ำดีอยู่แล้วนะครับ น้ำที่เห็นก็จะเป็นน้ำที่ออกจากใต้ดินนะครับ แล้วก็น้ำฝนบางส่วนนะครับ เราขุดยกระดับขึ้นมาจากดินเดิมเลยประมาณ50เซนนะครับ เราขุดดินถมรอบพื้นที่ตรงนั้นนะครับ นี่นะครับ ชั้นดินตรงนี้ก็จะเป็นชั้นดินเหนียวด้วยนะครับ ข้อดีของชั้นดินเหนียวอย่างว่าเลยนะครับ มันจะ ไม่พังทลายง่ายนะครับ ยังคงสภาพสวยงามยังคงเดิม สามารถที่จะใช้ เก็บน้ำได้ดี และก็ยืดอายุการใช้งานได้ยาวด้วยนะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับกับโคกหนองนาโมเดลนะครับ อยู่ที่ตำบลน้ำอ้อมอำเภอ ค้อวังจังหวัดยโสธรนะครับ ก็รายละเอียดก็ประมาณนี้นะครับ ก็สามารถที่จะเก็บ เป็นแนวทางในการขุดออกแบบพื้นที่ได้นะครับ ก็สำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจงานขุดนะครับ ก็สามารถที่จะ inbox มาสอบถามพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กับผมได้นะครับ ทีมงานปรีชาเจริญทรัพย์นะครับ เดี๋ยวผมจะมีเบอร์แล้วก็ QR Code Line ขึ้นมานะครับ ให้พี่ๆได้ add ไลน์แล้วก็สอบถามพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะขอตัวจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณกับการติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ
การเกษตรทฤษฎีใหม่ พ่อหลวงประทานไว้ให้คนไทยทำกิน ให้ดินดีให้พื้นที่ชุ่มชื้นให้เกิดความยั่งยืนต่อเกษตรกรไทย กำเนิดโคกหนองนาโมเดล เกษตรผสมผสานจัดการพื้นที่ทำกิน ให้เกิดประโยชน์สูงสุดในที่ดิน ให้เรามีกินอย่างเพียงพออย่างพอเพียงโคกหนองนา จะนำพาสู่ความยั่งยืน ชุบชีวิตชาวนาไทยให้ตื่นฟื้นมีความสุขอย่างยั่งยืนมีโคกหนองนาโมเดล โคกหนองนา จะนำพาสู่ความยั่งยืน ชุบชีวิตชาวนาไทยให้ตื่นฟื้นมีความสุขอย่างยั่งยืนมีโคกหนองนาโมเดล ทำเกษตรตามศาสตร์พระราชาหนีออกจากปัญหาหนีจากความวุ่นวาย ทั้งวิกฤตโควิดทั้งภัยร้ายออกจากความวุ่นวายมาอยู่กับโคกหนองนา ทำเกษตรผสมผสานที่บ้านเรามีน้ำมีข้าวมีผักมีปลามีอาหารผลไม้ปลูกกินตามฤดูกาลมีความสุขอยู่ที่บ้านครอบครัวสุขสันต์มีโคกหนองนาโคกหนองนา จะนำพาสู่ความยั่งยืน ชุบชีวิตชาวนาไทยให้ตื่นฟื้นมีความสุขอย่างยั่งยืนมีโคกหนองนาโมเด ล โคกหนองนา จะนำพาสู่ความยั่งยืน ชุบชีวิตชาวนาไทยให้ตื่นฟื้นมีความสุขอย่างยั่งยืนมีโคกหนองนาโมเดล โคกหนองนา จะนำพาสู่ความยั่งยืน ชุบชีวิตชาวนาไทยให้ตื่นฟื้นมีความสุขอย่างยั่งยืนมีโคกหนองนาโมเดล โคกหนองนา จะนำพาสู่ความยั่งยืน ชุบชีวิตชาวนาไทยให้ตื่นฟื้นมีความสุขอย่างยั่งยืนมีโคกหนองนาโมเดล มีผลผลิตให้กินใช้ทุกคืนวันมีความสุขอยู่ที่บ้านครอบครัวสุขสันต์มีโคกหนองนา